ทีมงานถ่ายทำต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การถ่ายทำที่มีบทเด็ก มันเหมือนฝันร้ายดีๆนี่เอง แน่นอนว่าไม่ใช่นักแสดงเด็กทุกคนที่เป็นแบบนั้น แต่มันยากที่จะต้องเข้ากับพวกเขาให้ได้ ไม่ว่าจะทางไหน มีอะไรที่เธอไม่ชอบหรือเปล่า ผมชอบค่าตัวครับ อย่างอื่นล่ะ เป็นอะไรไป ถ้าเป็นนักแสดงเด็กที่ไม่ดังปกติจะได้ค่าตัวประมาณแสนถึงหนึ่งล้านวอน แต่สิ่งสำคัญของนักแสดงเด็ก คือประสบการณ์มากกว่าที่จะเป็นเงิน และการจดจำที่ดีที่ต้องจำบท แต่แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ นี่ก็เยอะพอแล้วสำหรับนักแสดงหน้าใหม่ ทำออกมาดีสมกับชื่อพีดีชื่อดังเลยนะครับ แล้วก็ผมรู้ว่าระยะการถ่ายทำของผมลากไปถึงบทช่วงที่สาม วันถ่ายวันสุดท้ายตรงกับวันเปิดเทอมพอดีด้วย ฮะ คุณช่วยจัดให้มีวันเพิ่มหรืออะไรได้ไหมครับ ยองกุ๊ก เธอว่างอาทิตย์ละสองวันต่อเทอมไม่ใช่หรอ ฉันคุยกับอาจารย์ประจำชั้นให้ได้นะ แต่ฉันส่งจดหมายอย่างเป็นทางการไปหาโรงเรียนให้ไม่ได้นี่สิ ผู้กำกับอยากได้รางวัลแกซองจริงๆ ถ้ากำหนดวันมันยาก คุณก็ต้องตัดต่อฉากในช่วงที่สามไม่ได้เหรอครับ ผมเห็นบทของผมโผล่มาไม่กี่ที่ในช่วงที่สาม ผมจะได้กำหนดค่าตัวผมไปแค่สองช่วงแรกไงครับ คุณอยากจ่ายค่าตัวรวมฉากในช่วงที่สามด้วยเหรอ หรือจะถ่ายแค่ช่วงที่สอง แล้วมาคิดว่าจะเอายังไงกับช่วงที่สามดี ผมจะทำงานให้เต็มที่ให้สมกับค่าตัวเลยครับ ฮะ ฉันรู้ว่ามันบ้า แต่มันก็ควรเป็นแบบนั้นแหละ ถึงฉันจะบอกว่าเขาต้องมาพร้อมกับแม่เพื่อเซ็นสัญญา แต่ตอนที่เขาเอาบัตรประชาชนกับลายเซ็นแม่มา ฉันก็เข้าใจเขา คุณผู้กำกับครับ คุณสงสัยไหมว่าทำไมผมถึงทำงานที่ตลาดนำฮังหนักมาก ถ้าขี้เกียจแม้แต่วันเดียว เราจะทำงานไม่ได้เลย ถ้าเราไม่เปิดร้านแค่วันเดียว คนอื่นก็แย่งที่ไป ผมจะให้แม่มาทำเรื่องส่วนตัวของผม ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ซื้อปลาหน่อยจ้า เด็กผู้ชายเปิดร้านเองเลย อุ๊ย จริงด้วย ผมจะเขียนทุกอย่างที่จำเป็นในสัญญา เพราะงั้น ทุกอย่างที่แม่ต้องเขียน ได้สิ ฉันจะช่วยดูให้ว่าส่วนของค่าตัวจัดการเรียบร้อย มาถ่ายให้ถึงช่วงที่สามกันเถอะ เขียนลงในสัญญาไม่ดีกว่าเหรอครับ ให้เป็นข้อกำหนดพิเศษ แทนที่จะพูดปากเปล่าดีไหม งั้นก็ได้ ฉันจะเอาชนะเธอด้วยคำพูดไม่ได้เลย ขอบคุณครับ แต่ว่ายองกุ๊ก เธอแสดงหน้ากล้องเก่งไหม นี่น่าจะเป็นการแสดงครั้งแรกของเธอสินะ ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะบอกกับเธอดีไหม แต่ฉันลงทุนลงแรงไปกับงานนี้มากๆเลยนะ เจ้าหนู คุณกังวลเหรอครับ ฮะ ผมรู้ว่าคุณกังวลในฐานะผู้กำกับ มันไม่ใช่แค่กล้องหรอกครับ จะมีคนเยอะแยะรวมถึงทีมงาน และคนที่มาดูการแสดง คิดว่านักแสดงหน้าใหม่ หรือแม้แต่เด็กจะเอาชนะความกดดันนี้ได้เหรอครับ คุณกลัวว่าผมจะร้องไห้ในกอง จะทำให้การถ่ายต้องเลื่อนออกไปเหรอครับ ใช่เลย ฉันยกเลิกตารางของนักแสดงเด็กคนเดิม และเซ็นสัญญากับยองกุ๊ก ฉันไม่ยั้งคิดจนได้ยินเสียงด่าจากผู้กำกับที่สนิทกัน แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันตัดสินใจถูกแล้ว ยองกุ๊ก เธอรู้ใจคนอื่นเหมือนอ่านใจเขาได้ยังไงกัน รวมถึงในหัวฉันด้วย ผมดูสารคดีเกี่ยวกับความคิดผู้กำกับนะครับ เห็นความลำบากในการเป็นผู้กำกับในนั้น พวกเขาบอกว่าการทำงานกับนักแสดงเด็กเป็นฝันร้าย อะไรแบบนั้น แต่ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับ ผมเป็นคนมีจรรยาบรรณในการทำงาน โอ้ ดูเวลาสิครับ ผมต้องไปแล้ว ได้สิ เจอกันวันถ่ายนะ ฮึม อยากเห็นแล้วสิ ว่าเขาจะแสดงออกมาแบบไหนกัน ยองกุ๊ก ลูกเซ็นสัญญากับผู้จัดการแล้วเหรอ เซ็นแล้วครับ อย่าผ่านไปโดยไม่ซื้อสิครับ ปลาของเราสดมากนะครับ ดูแตกต่างจริงด้วย จะเอาไปนึ่งหรือย่างกินก็ได้นะครับ ส่วนหัวที่เหลือ เอาไปต้มซุป รสชาติปลาเราจะทำให้โซจูหมดลังเลยล่ะครับ เด็กน้อย ความสดของรสชาติปลาของเธอ มาถึงหูฉันเลยล่ะ เอาแมคโครเลียวให้ฉันหน่อยสิ ทุกคนแนะนำร้านเธอกันหมด คุณลุงครับ ได้ยินเรื่องปลาที่สดและสวยที่สุดในท่าที่อยู่ทางตอนใต้ไหมครับ ดูเด็กนี้สิ เขาเป็นชาวประมงเต็มตัวแล้ว พวกชาวประมงชอบพูดแบบนั้นสินะ โอ้ พูดได้สวยมากครับ ผมจะแถมอะไรให้เป็นรางวัลนะครับลุง ลูก จะไปเล่นละครจริงเหรอ ละครเกี่ยวกับอะไรเหรอ เกี่ยวกับแม่ และลูกชายครับ ผมจะทำให้เต็มที่เลย แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่จ๊ะ ภายในเดือนนี้ครับ ลูกเล่นบทอะไรเหรอ ผมเล่นเป็นคิมฮาจิน เป็นเด็กจากปูซานครับ ฮ่าฮ่า ตอนนี้ลูกเป็นเด็กไม่ใช่เหรอ ลูก ลูกอยากเป็นนักแสดงเหรอ ลูกดูสนใจการแสดงนะ เปล่าครับ ผมก็แค่ จะแสดงแค่ครั้งเดียว และให้มันจบแค่นี้ นี่น่าจะพอกำหนดการเคลื่อนที่ของกล้องได้นะ ชาติที่แล้ว ฉันเป็นนักแสดง และหนีจากชีวิตตัวเอง ฉันกลายเป็นคนติดเหล้าและลืมหน้าที่นักแสดงไป แต่ไม่ใช่ว่าตอนนี้มันคุ้มค่าแล้วหรอ การแสดง จู่ๆ ฉันก็นึกถึงคำถาม ที่ถามนักแสดงซงจองซอก ในชาติที่แล้วขึ้นมา รุ่นพี่ คุณแสดงอย่างเป็นธรรมชาติ ขนาดนี้ได้ยังไงหรอ ซงจองซอก ไม่ได้ตอบอะไร เหมือนกับกิ่งก้านมากมายที่แตกแขนงในรากเดียว เพราะวิธีการแสดงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ฉันใช้เวลาอยู่นาน และรับบทมากมายก่อนจะได้เข้าใจ ผมก็แค่จะแสดงแค่ครั้งเดียวและให้มันจบแค่นี้ครับ คำตอบที่ฉันตอบคำถามแม่ มันเป็นความต้องการจากฉันด้วย ฉันจะไม่จมอยู่กับควันอีกต่อไปแล้ว ฉันจะไม่ไล่ตามความฝันที่ว่างเปล่า และโลภที่จะได้แสดงอีกแล้ว มันยังมีทางอื่นที่จะได้เป็นนักแสดง ถ้าฉันเดินทางสายนี้ ในความผิดของความเห็นแก่ตัวและความต้องการ ฉันอยากเห็นจุดจบของการแสดงที่ไม่มีอยู่จริงอีกครั้ง เหมือนผีเสื้อกลางคืน ด้วยบทนี้ ฉันจะจบเส้นทางอาชีพการแสดงของฉัน จะได้ไม่ต้องเสียดายในตอนสุดท้าย